วันนี้ผมก็ได้มาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในโพสต์ Facebook กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆก็ได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม เอ แบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาแล้วเราก็เจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เลยได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมก็ในเว็บไซต์เนาะอ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เราได้กดสมัครกันไปได้เลยนะผมเรากดสมัครกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วผมหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการทำการกันเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนเลยนะผมแพลตฟอร์มของ Facebook แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับผมเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดแชร์ของ Facebook เนาะก็เลื่อนหาดูนะผมก็อยู่ตรงนี้เลยเราก็กดกันไปอ่าแล้วพอเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้เราก็เลือกบริการกันต่อเลยนะผมเราก็เลือกกันไปเนาะบริการก็เป็นแบบนี้เลยผมก็จะเลือกไปในที่สองนี้เลยแล้วกันนะผมก็กดไปเนาะอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วให้เราได้เกิดแล้วเราก็กลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราแล้วผมก็ทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไม่ได้แบบนี้แล้วให้เราใส่จำนวนเท่ากันเพิ่มไปได้เลยนะผมอ่ะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยเนาะก็ใส่ไปอ่ะ แล้วพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่ตอนนี้แชร์เฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็เป็นเสร็จแบบนี้แล้วเนาะ